สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะ เรื่องของความคิดความเครียดต่างๆ อาจจะเข้ามาได้ง่ายนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ที่ขึ้นลง หรือบรรยากาศรอบข้างนะคะ ที่ทำให้เกิดความลังเลไม่แน่นอนได้ ในเรื่องของการงานนะคะ ก็จะเด่นเรื่องของการใช้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ บางรายเกี่ยวกับความเบื่อหน่ายนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ ก็ต้องมองหามุมมองใหม่ๆ หรือว่าการเรียนรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่ปรับสภาวะจิตใจนะคะ ให้รักงานอยากทำงานมากขึ้น ด้านงานที่ใช้คำพูดใช้วาทศิลป์นะคะ ก็จะเหมาะกับชาวมังกรนะคะ จะนำผลประโยชน์หรือความสำเร็จมาให้ท้ายที่สุด เรื่องของการเงินนะคะ เกี่ยวกับช้าแต่ชัวร์ ให้ค่อยๆเก็บค่อยๆออม ค่อยๆลงทุนไปนะคะ ก็มีโอกาสได้ผลกำไร ทั้งนี้ก็ต้องอย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆสะสมไปนะคะ อย่าเพิ่งรีบถอนทุนออกมาเป็นต้น ในเรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเลือดลมแปรปรวน การที่มีโรคเก่ากำเริบนะคะหรือการพักผ่อนน้อยนะคะ อาจจะมีความเครียดใช้สมองเยอะ ช่วงนี้ก็ควรหลับให้เต็มอิ่มนะคะ อย่านอนดึกเกินไป คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรัก ก็จะเป็นรักซ้อนซ่อนเร้นนะคะ หรือมีรักที่ต้องพิสูจน์นะคะ หรือหาความจริงบางอย่าง เกี่ยวกับความลับ หรือคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็ดูให้ดี ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ บางคู่ก็มีเกณฑ์ทานข้าวนอกบ้าน หรือมีการเอาอกเอาใจกันเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ส่วนบางคู่อาจจะมีเรื่องหึงหวง เรื่องเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวมังกรนะคะ ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ตัวคุณเองและคนรอบข้างเช่นกันค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ